ก็วันนี้นะครับช่อง เอวาโรซิ่งนะครับผมเราจะพามาดูนะครับ Honda Civic FD นะครับ ปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า นะครับผมก็คันนี้เราเก็บงานมาจบๆทุกอย่างนะครับ ก็รถพร้อมไปใช้งานได้เลยนะครับ กับภาษีปี หกห้า นะครับผม ก็ในราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดซื้อสดนะครับ ในราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อ่าก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าสภาพรถเป็นไงบ้างครับ พาไปดูสีรอบคันนะครับ ดูได้เลยนะครับ สีก็สภาพร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สีพึ่งทำใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ แผงไม่มีแตกนะครับผม เบาะหน้าไม่มีขาดนะครับ ดูได้เลย คอนโซลไม่มีแตกขาดเลยนะครับผม สวยๆเลย ดูนะครับ เม็ดอาร์คเลยนะครับ อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ มี ตัวกันรอยลงบันไดของ Civic ตรงตรงรุ่นนะครับผม เลขไมล์น้อยนะครับ แค่แสนสามหมื่นนะครับ ดูได้เลย แสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ดูได้เลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คอนโซลกลางนะครับผมก็ยังสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ ตัววางแก้วนะครับ กดออกมาได้ปกตินะครับ เก็บได้ล็อกได้ปกติครับ ตัวหัวเกียร์เป็นของ Vertex นะครับผม อันนี้ไม่ทราบงานนะครับ นี่ครับ ตัวเบรกมืออะไรก็ยังสวยอยู่นะครับ เกะกลางนะครับผม นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เบาะหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นแผงประตูด้านหลังนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับ เบาะหลังก็ไม่มีขาดนะครับ ดูได้เลยครับ อันนี้นะครับ ดูครับใช้งานได้ปกติไม่มีขาดนะครับ สวยเลย ดูนะครับ ตัวบอดี้นะครับ ก็ยังบางอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกัน อันนี้นะครับ เป็นฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ แผงประตูนะครับ ก็ยังสวยนะครับผม นี่เลยครับ เดิมๆเลยนะครับ ครับ ตัวเพจนะครับผม อ่า คอนโซลด้านหน้านะครับผม ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ เบาะหน้าไม่มีขาดนะครับ อันนี้เป็นประตูหลังนะครับ ด้านซ้ายนะครับผม ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ นี่เป็นเบาะหลังนะครับ คันนี้นะครับ สภาพบางมากนะครับ สวยมากเลย นี่นะ โอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้นะครับเรา ตั้งขายที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม นู่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวดิสสี่ล้อนะครับ หนึ่งจุดแปด เอส นะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว อาร์ สิบแปด เอ ไอ วี Tech นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวคานหน้าฝั่งด้านขวานะครับผมยังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็นี่เป็นคานหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับผม ดูได้เลยครับ ดูนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผม อ่าผม เลขเครื่องนะครับตรงกับที่ตัวเพจรถนะครับ อืม อันนี้นะครับก็ เครื่องเดิมนะครับผมเป็นเดิมติดโรงงานมาเลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับก็ ดูด้านหลังได้ครับอ่า หลังเดิมนะครับผมอันนี้ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ ด้านขวานะครับผมยังเดิมอยู่นะครับอ่าแล้วก็ ตัว ฝาท้ายนะครับดูได้เลยครับ เดิมๆเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นในฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่เคยมีนะครับเจาะรูแก๊สติดแก๊สนะครับไม่เคยมี นี่นะครับก็ผมมีเปลี่ยนนะครับเป็นตัวเฮดแดงนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวท่อนะครับผมเป็นของ เจ เอส Speed นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ล้อนะครับเบิกใหม่ของ อาร์ อี สามสิบ นะครับผมเป็นยางโยโกฮาม่านะ อันนี้เดี๋ยวเรา ไปดูภายในกันนะ ดูนะครับ ภายในนะครับก็ตัวไมล์นะครับ เป็นไมล์ตัวเรืองแสงนะครับ เดิมติดรถนะครับ อ่านี่นะครับดูครับ เลขไมล์นะครับ จะอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยนะครับผม นะครับ งานได้ครบนะครับผม ตัววิทยุนะครับ เป็นวิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ดูนะครับ ตัว ไฟที่ตรงกลางรถนะครับผม ติดปกตินะครับ ดูได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับผมก็ปกตินะครับ นี่ครับพับไฟฟ้านะครับ ได้ปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยว เราลองมาติดเครื่องดูกันนะครับ ดูนะครับ เครื่องเดินนิ่งปกตินะครับ เปิดแอร์รอบก็ไม่มีสวิงนะครับ แล้วก็ทางฝั่งอันนี้เป็นกระจก ซ้ายนะครับผมขึ้นลงปกโดยได้ปกติครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกขวานะครับ นะครับก็ เดี๋ยวอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูด้านหน้ารถกันนะครับผมหลังติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับไม่มีเยิ้มนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นตัวท่อนะครับผมเสียงก็ไม่ดังจนเกินไปนะครับผม ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ ตัวรถนะครับก็ มีจัดทรงมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ ได้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับก็เคลียร์แลนของเสียออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จัดทรงใหม่นะครับผม โช้คอัดอัดน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนบูชยางใหม่อะไรใหม่นะครับ ก็ เครื่องมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับเรากลับดูที่หม้อน้ำทีนะครับ นี่นะครับดูดูได้เลยนะครับน้ำนิ่งๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา เอาไปลองขับกันดูนะครับผมว่าสภาพรถเป็นไงนะครับ อัตราเร่งของรถก็โอเคนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่อง อาร์ สิบห้า เอ ไอ วี Tech นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดเดิมโรงงาน แล้วก็มีปลายของ เจ เอส Speed นะครับ ช่วงล่างดีครับผม ก็หลังจากที่ เราเอาไปลองให้ดูกันแล้วนะครับผม ก็ดูได้เลยนะครับผมความร้อนนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะผม ดูได้เลยนะครับ ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันได้ได้เลยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ดูได้เลยครับ เข้าได้ปกติทุกเกียร์นะครับ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันนะครับผม ดูนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ปกตินะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ นี่นะครับ ไฟแก้มนะครับ ขึ้นติดปกติครับ นี่ไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็ นี่ไฟทับทิมข้างนะครับผม นี่เป็น ไฟหลังนะครับ ดูได้เลยครับ ติดปกติครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม อ่าก็ อันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านใต้คลิปให้นะครับผมก็ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ก็อีวาโรซิ่งนะครับ ทางเราต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าต้องการ ซื้อหรือว่าต้องการขายรถนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์นะครับ ไว้ด้านใต้คลิปให้นะครับ ผมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม อ่าก็วันนี้นะครับทางเราก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้ารบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าเรามารีวิวรถคันไหนกันนะครับ หรือว่าจะพาไปซื้อรถรุ่นไหนนะครับ ทางเราต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ